ค่ะ คลิปนี้นะคะจะถ่ายทำด้วย ข้อคิด ที่ น่าจะเกิดประโยชน์กับ ผู้ฟังได้นะคะ เล็กๆน้อยๆอย่างอื่นก็ให้ดูภาพดอกไม้ก่อนค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ มีปากกากรอง แล้วก็ดอกต้อยติ่ง แล้วก็ดอกบุษบาสี เขียวอมครีม สีครีมครีมออกเขียวๆนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เฟื่องฟ้าก็น่ามองนะคะ สิ่งที่จะพูดในคลิปนี้ก็คือปัญหาสังคมนะคะ ตอนนี้ที่ เห็นเจอกันแทบจะ ทุกวันในหน้าสื่อนะคะ ปัญหาสังคมนั่นก็คือพวกกินยาบ้า กินยาเสพติดนะคะ แล้วก็ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ คน ที่เป็นลักษณะอย่างนี้เป็นภัยต่อสังคมแบบร้ายแรง เป็นภัยสังคมต่อประชาชนอย่างมากมายนะคะ บางคนหน้าตาก็ดีแต่กินยาบ้ากินยาเสพติดนะคะ ชื่อเสียงยาบ้ามันก็จะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆ จนประชาชนตามไม่ทันว่าเป็นอะไรหรืออะไรนะคะ ดังนั้น คลิปนี้ฝาก เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะคะ กวาดล้างยาบ้าให้ถึงที่สุดเลยนะคะ ให้ถึงที่สุด แล้วก็พวก ปล่อยเงินกู้ ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ต้องปราบปราม ให้ถึงที่สุดเช่นกันนะคะ เพื่อประชาชนจะได้มีชีวิตที่ปลอดภัยนะคะ ชีวิตประชาชนนั้นมีความสำคัญต่อประเทศชาติ คุณภาพของประชาชนนั้นก็มีความสำคัญต่อประเทศชาตินะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ